สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีกุมภ์ทุกท่าน คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงชะตานะคะในครึ่งปีหลังปี 2568 นะคะของชาวราศีกุมภ์ ชาวราศีกุมภ์นะคะคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคม โดยคำทำนายนี้นะคะก็จะใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ ซึ่งการทำนายดวงครั้งนี้เป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีกุมภ์เท่านั้น การดูดวงในครึ่งปีหลังของปี 2568 นะคะ ก็จะเน้นดวงดาวนะคะที่มีการเคลื่อนย้ายที่สำคัญสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นดาวดวงใหญ่หรือดาวดวงเล็กๆ โดยจะพูดถึงในแต่ละเดือนตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนะคะ ไปจนถึงเดือนธันวาคม ส่วนภาพรวมนะคะ โดยละเอียดก็สามารถติดตามได้จากคลิปรายเดือนนะคะ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังปี 2568 เริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนะคะ ปี 2568 ในเดือนนี้นะคะก็จะมีดาวหลายดวง คือดาวพฤหัส ดาวพระเกตุ ดาวพุธ และดาวศุกร์ไปโคจรรวมกันอยู่ในราศีเมถุนภายใต้ภพปุตตะ ดังนั้นนะคะ ก็ถือได้ว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ชาวราศีกุมภ์คุณจะมีความก้าวหน้า มีความสำเร็จนะคะ เข้ามาสู่ตัวคุณ จะเป็นโอกาสนะคะที่หลายคนจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เข้ามาสู่ชีวิต แต่ขณะเดียวกันนะคะ เดือนนี้ก็มีดาวอาทิตย์นะคะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิไปโคจรอยู่ในภพอริ กับดาวอังคารนะคะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ และดาวเจ้าเรือนกัมมะไปโคจรกันอยู่ในภพมรณะ ดังนั้นนะคะ ชาวราศีกุมภ์ คุณเองนะคะก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของความรัก คนมีคู่คนมีแฟนก็อาจจะมีปากเสียงกันได้ง่าย ส่วนดาวอังคารเป็นมรณะก็อาจจะส่งผลต่อการทำงานการทำธุรกิจของคุณก็ได้ หรือว่างานที่ทำอยู่นะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น คุณอาจจะได้งานใหม่นะคะ หรือว่าได้รับมอบหมายงานใหญ่เข้ามา ก็อาจจะส่งผลนะคะ ให้คุณรู้สึกเครียดรู้สึกเบื่อก็ได้ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ในเรื่องของโชคลาภของชาวราศีกุมภ์ ในเดือนกรกฎาคมนี้ ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวแห่งโชคลาภนะคะ โคจรกันอยู่ในภพปุตตะ ก็ถือว่าเดือนกรกฎาคมก็มีเกณฑ์ที่ดีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภความสำเร็จเข้ามาอยู่บ้าง มาต่อกันนะคะในเดือนสิงหาคมนะคะ เดือนนี้ก็ดาวศุกร์นะคะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและดาวเจ้าเรือนสุภะกำลังจะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎนะคะ ในภพอริก็อาจจะส่งผลนะคะ ให้ในเดือนสิงหาคมนี้ เจ้าชะตาคุณมีเกณฑ์อาจจะเกิดความเข้าใจผิด หรือว่าอาจจะทะเลาะกับคนใกล้ตัวได้ง่าย หลายคนนะคะอาจจะเกิดการผิดใจกับเพื่อนร่วมงาน หรือคนในครอบครัวอาจนำปัญหาหลายอย่างนะคะ เข้ามาให้คุณต้องกังวลได้ และดาวศุกร์นะคะเป็นตัวแทนการเงินนะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณจะมีเรื่องของการเงิน มีเรื่องของค่าใช้จ่ายเข้ามามาก จนทำให้คุณค่อนข้างจะเป็นกังวลมากนะคะในช่วงนี้ แต่ชาวราศีกุมคะมีดาวราหูนะคะทับลัคนาราศีเกิดคุณ ก็ถือได้ว่าคุณเป็นคนนะคะที่หาเงินเก่ง ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะ ให้ลุล่วงไปได้ ช่วงกลางเดือนสิงหาคมนะคะ ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนคู่ครอง จะย้ายเข้ามาเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณนะคะ และมีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี ก็ถือว่าชาวราศีกุมภ์คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากคนรักคู่ครองหรือว่าหุ้นส่วนก็ได้ และดาวพฤหัสนะคะกับดาวพระเกตุก็ยังโคจรอยู่ในภพปุตตะ ก็จะยังช่วยส่งผลให้เจ้าชะตา ให้คุณสามารถแก้ไขปัญหาทุกอย่างไปได้ และอีกทั้งดาวพฤหัสนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน ก็จะเป็นช่วงที่คุณจะมีเงินมีรายได้มีผลประโยชน์เข้ามา เพียงแต่ว่าจะมาจากแบบเล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่าดาวการเงินอยู่ในภพปุตตะ ส่วนความรักก็ถือว่าคนที่ยังโสดก็อยากจะมีรักที่มั่นคงมากขึ้น ใครที่มีคู่มีแฟนนะคะ ควรที่จะพูดจากันด้วยเหตุผล ส่วนในเดือนกันยายนนะคะ ก็จะเป็นเดือนที่ดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์จะเริ่มค่อยๆดีขึ้นนะคะ เพราะว่าดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการงานนะคะ ได้ย้ายออกจากภพมรณะ และถือได้ว่านะคะ จะส่งผลให้การงานที่เคยหนักที่เคยเหนื่อยก็จะเบาบางลงไป และดาวศุกร์นะคะ ดาวเจ้าเรือนพันธุและดาวเจ้าเรือนสุภะจะย้ายเข้ามาเล็งลัคนาราศีเกิดนะคะ ก็จะทำให้เจ้าชะตารู้สึกว่าชีวิตดีขึ้น อะไรที่เคยมีปัญหานะคะ กับคนใกล้ตัวก่อนหน้านี้ ก็จะเริ่มมีความสัมพันธ์กันดีขึ้น และดาวศุกร์นะคะ ก็ยังเป็นตัวแทนการเงินนะคะ ก็ส่งผลให้สภาพคล่องทางการเงินดีขึ้น จะมีเงินเข้ามาหาคุณนะคะ ให้ได้ใช้จ่ายอย่างเต็มที่ ดาวพุธนะคะ ดาวเจ้าเรือนปุตตะก็จะโคจรเข้าสู่ภพสุภะก็จะส่งผลดีในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร ช่วงเดือนกันยายนนะคะ คุณมีโอกาสนะคะ พูดแล้วมีคนเชื่อถือ ดังนั้นนะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับตัวแทนนายหน้างานขายต่างๆนะคะ ก็มีแนวโน้มที่คุณจะค้าขายดี และสามารถปิดการขายได้อย่างที่ตั้งใจ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนคู่ครองจะย้ายเข้าสู่ภพมรณะ ช่วงนี้นะคะ หลายคู่อาจจะต้องมีเรื่องให้ห่างกันไกลบ้าง ส่วนเดือนตุลาคมนะคะ จะเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนะคะ ของชาวราศีกุมภ์ เพราะว่าดาวพฤหัสนะคะ ดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์จะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎนะคะ ในภพอริ ก็จะส่งผลเสียนะคะ ให้หลายคนนะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องไปพบเจอกับอุปสรรคปัญหาเข้ามา คนที่ทำงานประจำนะคะ ก็ต้องระวังจะไปขัดแย้งกับเจ้านาย เพราะมันจะส่งผลนะคะต่อหน้าที่การงานของคุณได้ และช่วงนี้นะคะ ดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนวินาศก็จะถอยกลับมาทับลัคนาราศีเกิดของคุณ ก็จะส่งผลนะคะ ให้คุณกลายเป็นคนที่คิดมากคิดเยอะ และตรงนี้นะคะ ตัวของคุณเองก็ต้องดูแลจิตใจตัวเองให้ดี ช่วงเดือนตุลาคมนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่ชีวิตของคุณ อาจจะควบคุมอะไรได้ค่อนข้างยาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน หรือว่าในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวัน ดังนั้นนะคะ ก็จงขอให้คุณอดทนมันให้ได้ และอีกไม่นานนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะผ่านมันออกไป ส่วนเดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็ถือว่าจะเป็นเดือนที่ชาวราศีกุมภ์นะคะ จะยังได้รับผลกระทบจากดาวพฤหัส ซึ่งยังโคจรอยู่ในภพอริ แต่ว่าเดือนนี้นะคะ ดาวดวงเล็กๆนะคะ 3 ดวงจะไปรวมตัวกันอยู่ในราศีพิจิกภายใต้ภพกรรมะ นั่นก็คือดาวพุธ ดาวศุกร์ และดาวอาทิตย์ ดังนั้นนะคะ สิ่งที่จะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ของชาวราศีกุมภ์ในเดือนพฤศจิกายนนี้ ก็จะเป็นในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน คุณจะมีแนวโน้มนะคะ มีความสำเร็จ มีความมั่นคงเข้ามา หรือเป้าหมายนะคะ ที่คุณเคยวางแผนเอาไว้ เมื่อเข้าสู่เดือนพฤศจิกายน ก็มีโอกาสนะคะ ที่คุณจะได้อย่างที่คุณวางไว้ หลายคนนะคะ อาจจะได้เจอกับอาชีพที่คุณทำแล้วสบายใจ มีโอกาสได้เงินเข้ามามาก และยังสามารถสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นกับคุณได้ในระยะยาว หรือหากใครนะคะที่คิดอยากจะลาออก อยากจะเปลี่ยนงานใหม่ก็มีโอกาสจะได้งานในช่วงนี้ มาถึงเดือนสุดท้ายนะคะของปี 2568 แล้วนะคะ เดือนธันวาคมนี้นะคะจะเป็นเดือนที่คุณนะคะกำลังจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง เพราะดาวพฤหัสนะคะจะถอยกลับเข้าสู่ราศีเมถุนในภพปุตตะอีกครั้ง ดังนั้นก็ถือว่าคุณจะเป็นลัคนาราศีนะคะที่กลับมาโดดเด่นดวงดี ทั้งในเรื่องของการเงินและโชคลาภ และอีกทั้งนะคะในเดือนธันวาคมจะมีดาวหลายดวงก็คือ ดาวอังคาร ดาวอาทิตย์ ดาวพุธ และดาวศุกร์ไปโคจรรวมกันนะคะในภพราภะภพแห่งโชคลาภความสำเร็จ เดือนธันวาคมนะคะจะเป็นเดือนแห่งโชคลาภเจ้าชะตามีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ทั้งในเรื่องของการงานการเงินและความรัก การงานจะมีการเติบโตมีความก้าวหน้า จะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น ส่วนการเงินของคุณก็จะกลับมาโดดเด่น ดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนการเงินกำลังจะถอยกลับเข้ามาให้โชคให้ลาภคุณอีกครั้ง เรียกว่าคุณมีโอกาสจะได้เงินได้โชคเข้ามาแบบไม่คาดฝัน ส่วนดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะคะ โคจรเข้าสู่ภพราภะส่งผลให้คนโสดคุณมีเกณฑ์จะได้พบเจอคนที่ถูกใจ อาจจะได้เจอคนที่เคยรู้จักกันมาก่อน แล้วพัฒนาความสัมพันธ์มากขึ้นกว่าเดิม ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ความรักจะมั่นคง หลายคู่นะคะจะได้วางแผนแต่งงานกัน จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงชะตาในครึ่งปีหลังของปี 2568 ของชาวราศีกุมภ์ ฝากติดตามดวงรายเดือนนะคะของชาวราศีกุมในทุกๆเดือนกันด้วย ขอบคุณนะคะทุกท่านที่เข้ามารับฟังและฝากกดติดตามช่องให้ด้วย จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป หากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะคะ ก็จะกด Super Thanks นะคะ สนับสนุนช่องก็จะยินดีเป็นอย่างยิ่ง